ถ้าเราจะกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวนะ มี keyword อยู่ keyword หนึ่งนั่นก็คือ สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yokky Talk นะคะ วันนี้มีเรื่องที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนั่นก็คือเรื่องของการกระชับความสัมพันธ์ กระชับความสัมพันธ์ในที่นี้ไม่ใช่แค่ในเรื่องของกระชับความสัมพันธ์กับคนรักอย่างเดียว แต่คือกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวเลย มันมีวิธีอยู่นะ คือจริง ๆ แล้วหยกจะบอกว่าบางครอบครัวรู้สึกเหินห่าง ไม่ค่อยได้คุยกันอะหรือบางคนก็แบบมีหน้าที่เจอกันกินข้าวนิดหน่อยแล้วก็แบบไปแล้วไม่ได้เหมือนกับบางครอบครัวที่เขาแบบรักกันไปเที่ยวด้วยกันมีเรื่องอะไรก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยได้ยิน keyword ที่หยกพูดปะมีอะไรก็คุยกัน ซึ่งอันเนี้ยจริง ๆ แล้วมันคือ simple มากๆ ถ้าเราจะกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวนะ มี keyword อยู่ keyword หนึ่งนั่นก็คือเวลาค่ะ เราจะต้องหาเวลาบางช่วงเวลาที่เราได้ใช้ quality time ด้วยกัน คือพูดง่ายๆอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไปกินข้าว หรือทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกัน ลองสังเกตนะ เราจะมีการ connect อะการ connect หรือความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการเชื่อมโยง หรือมีการสื่อสารใช้คำนี้นะ คือความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าปราศจากการสื่อสาร ซึ่งการสื่อสารจริงๆมันมีแบบรับกับแบบให้เนาะการสื่อสารน่ะที่ดีต้องเริ่มจากการฟังก่อน คือบอกง่าย ๆ เลยคือเราจะกระชับความสัมพันธ์ได้ เราต้องหาเวลาที่จะพูดแล้วก็ฟังกัน อาจจะดูแปลกๆอ่ะคือเราอาจจะไม่เคยทำใช่ไหมอย่างเช่น เรากินข้าวกันล้อมวงกัน แล้วก็ถามกันว่าเอ้ยแต่ละคนช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ต่างคนต่างพูดความรู้สึก keyword อีกอันที่สองก็คือความรู้สึก ถ้าเราคุยแต่เรื่องที่มันผิวเผินอะเราจะไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงในใจของลูกของเรา แฟนของเรา หรือใครยังไม่แต่งงานก็อาจจะเป็นพี่น้อง ครอบครัวที่เป็นพ่อแม่เราอย่างเงี้ยเราลองถามความรู้สึกเขาว่าวันช่วงนี้รู้สึกยังไงบ้าง งานเป็นยังไง มีอะไรให้แม่ช่วยไหมหรือว่ามีอะไรให้พี่ช่วยหรือเปล่า การที่เราได้ลงไปในระดับของความรู้สึกของคนน่ะมันจะทำให้เหมือนกับเกิดการเชื่อมโยงในระดับของความรู้สึกมากขึ้น แต่มันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งที่หยกแอบบอกทุกคนเลยนะ คือมันเป็นเทคนิคที่ระดับของจิตวิทยาอย่างหนึ่ง เพราะว่าคนเราจะรู้สึกกระชับความสัมพันธ์ หรือรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียว หรือรู้สึกว่าแบบวางใจเชื่อใจและปลอดภัยกับคนที่มีลักษณะเหมือนกับเรา แล้วเรามีเทคนิคนี้สามารถเอาไปใช้ได้นั่นก็คือทำอะไรบางอย่างที่เหมือนกันค่ะ หรือเอาง่ายๆที่สุดนะ มันมีเทคนิคหนึ่งที่มันเป็นเทคนิคทางจิตวิทยาเขาเรียกว่าการ rapport คือการสร้างสายสัมพันธ์โดยที่ทำให้เขาชอบเรารู้สึกไว้วางใจเราอะในระดับของจิตใต้สำนึก ทุกคนเคยไหมอะแบบว่าเฮ้ยไปเจอคนแปลกหน้า แต่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเชื่อใจเขาเราเปิดใจกับเขารู้สึกชอบเขาโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งจริงๆมันมีสาเหตุนะ คืออาจจะมีบางอย่างที่เราซิงก์กัน ไม่ว่าจะแบบช่วงนั้นอารมณ์คล้ายๆกันระดับพลังงาน ความ alert หรือบุคลิกที่มีอะไรที่คล้ายกัน มาจากจังหวัดเดียวกัน หรืออาจจะชอบทำอะไรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีความ sync อะพอ sync ปุ๊บมันจะเกิดการว่าเฮ้ยเป็น พวกเดียวกันทันทีเลย ซึ่งพอเรารู้แบบนี้แล้วว่าจริงๆอ่ะมนุษย์อาจจะชอบคนที่มีลักษณะบางอย่างเหมือนกับเราหยกมีเทคนิคนึงที่เก็บไว้กระชับความสัมพันธ์ได้ดีมาก นั่นก็คือใส่ชุดครอบครัวค่ะ หรือใส่ชุดสีเดียวกันไปทำกิจกรรมร่วมกัน อันนี้คือดูแบบ simple มากว่าเฮ้ยมันก็มีนะที่ครอบครัวใส่ชุดครอบครัวไป แต่นั้นคือเขาใส่แบบเพื่อความน่ารักไงเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีผลทางจิตวิทยานะว่าถ้าเราใส่ชุดเหมือนกันอะเราจะรู้สึกกระชับความสัมพันธ์มากขึ้น รู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวไว้ใจกันมากขึ้น ไม่เชื่อทุกคนลองไปใส่ดูนะ แล้วพอใส่ปุ๊บมันจะเกิดการแบบหลอมรวมการกระชับความสัมพันธ์การรู้สึกไว้วางใจมากขึ้น มันเลยเอาไปใช้ในพวกองค์กรหรือบริษัทไงที่เขาไป outing กันเขาจะให้ใส่ชุดทีม ใส่ชุดบริษัท ใส่ชุดองค์กรสีเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เกิดความเป็น unity ความเป็นอันหนึ่งอันเดียว แล้วแบบหยกก็เลยไปเจอแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เขาทำชุดน่ารักมากแล้วก็เนื้อผ้าดีมาก อันนี้คือหยกอะพอดีเป็นพี่ที่รู้จักกันแล้วหยกก็เลยแบบเฮ้ยชุดสวยอะพอแค่ทักว่าชุดสวยเขาน่ารักมากเขาก็เลยแบบอ่ะหยกลองดูไหมมีชุดไหนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้หยกมาในราคาพิเศษนะคะหยกก็ซื้อมาเลยจ้ะจริงๆหยกซื้อชุดเด็กมาด้วยทั้งที่หยกอะยังไม่มีน้องเลย คือยังไม่ได้มีครอบครัว แต่ว่าเหมือนเห็นมันน่ารักอะก็เลยแบบซื้อมาครบเลยมีชุดอันนี้นะคะเป็นชุดนักบินมันมีหลายอาชีพมากมีนักดับเพลิง มีทหารตำรวจอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนลองไปหาดูได้นะ ชื่อเพจ Brooklyn and Brighton หรือใน IG ก็ได้รูปภาพเขาเยอะ คือร้านเนี้ยเขามีดาราสั่งซื้อเยอะมากหยกก็เลยลองเข้าไปดูพอสั่งมาจริงๆอ่ะเนื้อผ้าเขาแบบนิ่มมาก นิ่มแบบใส่สบายแบบไม่บาดผิวเลยอ่ะหยกก็เลยโอเคอ่ะถ้าเกิดให้เด็กน้อยอ่ะ3 เดือน 6 เดือนใส่อ่ะก็ใส่สบาย เพราะว่าผ้ามันนิ่มไม่มีบาดเลยไม่มีตะเข็บด้วยข้างในเขาเก็บผ้าดีมากเนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดเรามีน้องใช่ไหมสมมติหยกพูดในลักษณะของคนที่เป็นมีครอบครัวแล้วอะการที่เราซื้อเสื้อผ้าที่เป็นอาชีพต่างๆ สิ่งที่เขาชอบเขาอยากเป็นครูอยากเป็นนักบินหรืออะไรเงี้ยแล้วเราซื้อชุดให้เขาใส่อะหยกกำลังมองว่ามันคือการที่เราได้เติมจินตนาการให้เด็กให้เด็กได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นแล้วนะฉันได้เติมเต็มได้โลดแล่นได้จินตนาการว่าเฮ้ยฉันเป็นนักบินนะฉันเป็นตำรวจนะฉันเป็นอะไรเงี้ยคือมันทำให้เด็กได้จินตนาการได้สนุกอันนี้หยกว่ามันก็เป็นการเพิ่มสีสันให้กับครอบครัวอีกรูปแบบหนึ่งทุกคนฟังแล้วอาจจะดูว่าเฮ้ยจริงไหมลองไปก่อนลองทำดูแล้วเราจะรู้ว่ามันมีผลต่อความรู้สึกแบบนี้จริงๆนะคือกระชับความสัมพันธ์อ่ะหนึ่งต้องมี quality time คือต้องมีเวลาที่จะคุยกันในระดับของความรู้สึกได้ sharing มีคนพูดแล้วต้องมีคนฟังนะลองสังเกตบ้านไหนอะที่มีแต่คนพูดอะคือพูดแล้วบ่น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 มันจะเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ผิวเผิน แต่เมื่อไหร่ที่ครอบครัวนั้นน่ะมีคนรับฟังเยอะๆ มีคนพูด มีการถามความรู้สึก และมีการฟังเกิดขึ้นนะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะอบอุ่นมาก แล้วถ้าเกิดสมมติเรามีเวลาไปเที่ยวกัน outing กันไปข้างนอกกันใส่ชุดเหมือนกันอีก มันจะเกิดการเชื่อมโยงในระดับของจิตใต้สำนึกให้รู้สึกแบบกระชับความสัมพันธ์นะคะ เอาไปปรับใช้ทั้งในครอบครัวในเรื่องของแฟนก็ได้ไปเที่ยวกับแฟนใส่ชุดคู่อย่างเงี้ยมันจะดูแบบดีอ่ะคือดี ก็เรื่องนี้เอามาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ใครแบบสนใจก็ลองไปหาชุดครอบครัวมาใส่ร่วมกันดูนะคะ หรือถ้าเกิดหยกแนะนำเลยก็คือแบรนด์ของ Brooklyn and Brighton เนี่ยแหละเขาแบบเนื้อผ้าดีแล้วก็ใส่ทรงสวยด้วยนะคะ ราคาก็น่ารักนะคะ อันนี้หยกซื้อมาด้วยคือเดี๋ยวโชว์ให้ดูคือมันน่ารักมาก คือหยกยังไม่มีลูกนะ แต่คือหยกซื้อมาก่อนคือมันน่ารักดูดิ อันนี้สำหรับ 3 เดือนถึง 6 เดือนตัวเล็กๆเนี่ยตัวจิ๋วนะใส่ด้วยกันน่ารักจะตาย ซื้อให้น้องใส่ จริงๆก็มีหมวกมาด้วยนะ แต่หยกไม่ได้หยิบหมวกมาให้ทุกคนดูนะคะ ก็ไปลองดูนะคะในเพจ Brooklyn and Brighton นะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ มีความรักเต็มหัวใจ มีครอบครัวที่น่ารักนะคะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย